ยามค่ำคืน ในหมู่บ้านที่เงียบสงัด แสงตะเกียงน้ำมันส่องริบรีภายในเรือนไม้เล็กๆ นวล ภรรยาของผาง นอนพลิกตัวไปมาบนเสื่อเก่า ร่างกายซูบผอมลงกว่าแต่ก่อน ใบหน้าซีดเผือด เต็มไปด้วยเหงื่อเย็น แม้ลมค่ำคืนจะพัดเย็นสบาย แต่เธอกลับสะดุ้งผวา ราวกับจมอยู่ในฝันร้าย ผาง ผาง อย่าทิ้งข้า เสียงครางแผ่วเบา หลุดออกมาพร้อมน้ำตา มือทั้งสองกุมท้องแน่น ร่างกายบิดตัวงอด้วยความเจ็บปวด ผางที่นั่งอยู่ข้างกาย รีบคว้ามือเมียมากุมไว้ นวล เอ็งเป็นอะไรไปอีกแล้ว ฝันร้ายอีกหรือ นวลค่อยๆลืมตา แววตาเลื่อนลอย พี่ผาง ข้าฝันเห็นเงาผู้หญิง ร้องไห้ มันจะเอาข้าไป ผางใจหายวาบ เขาหันมองรอบห้องด้วยความหวาดระแวง แม้ไม่เห็นสิ่งผิดปกติ แต่หัวใจก็หนักอึ้ง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันไดเรือน เป็นยังไงบ้างละนวล ลูกแม่ แม่ยายเดินลงมา สีหน้าตื่นตระหนก แต่แฝงด้วยความคุกรุ่น เห็นไหม กูว่าแล้ว ลูกข้าโดนของเข้าจริงๆ ฝันเห็นผีผู้หญิงร้องไห้ มันใช่ชัดๆว่าโดนเสน่ห์ของต่ำ ไม่ใช่นะ แม่อย่าโทษข้าเรื่องนี้เลย นวลแค่ฝันร้าย เอ็งไม่ต้องแก้ตัวเว้ยไอ้ผาง ของแรงแบบนี้ ใครก็รู้ว่าผู้ชายอย่างเอ็งอ่ะมันทำได้ เอ็งกลัวเมียหนีไป เลยใช้ของต่ำมัดใจใช่ไหมล่ะ คำพูดนั้นเหมือนหอกแหลมปักกลางใจผาง
เขากำหมัดแน่น
แต่พยายามข่มอารมณ์ พี่อย่าเถียงเลย ข้าเหนื่อย เสียงนั้นบาดลึกลงไปถึงหัวใจ แม่ยาย ขืนปล่อยไว้แบบนี้ ไม่เกินเจ็ดวัน ลูกสาวกูได้ตายแน่ ต้องหาหมอแก้ของด่วน ไม่งั้นไม่รอด ใช่แล้ว ต้องหาหมอผี แก้เสน่ห์ไม่งั้นไม่รอด ผางยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ความโกรธ ความเจ็บใจ และความห่วงใยถาโถมจนแทบระเบิด เขาอยากตะโกนว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่เมื่อเห็นใบหน้าซีดเซียวของเมียรัก เขากลับกลืนคำพูดทั้งหมดลงไป เหลือเพียงความมุ่งมั่นว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะปกป้องนวลให้ได้ แม้ทั้งหมู่บ้านจะไม่เชื่อก็ตาม
รุ่งเช้า แสงแดดอุ่น สาดลอดช่องไม้เข้ามาในเรือน แต่บรรยากาศกลับเย็นยะเยือก หนักอึ้งกว่าคืนที่ผ่านมา นวลยังคงนอนซูบซีดอยู่บนเสื่อ ใบหน้าขาวซีด ราวกับคนไข้หนัก ด้านข้างมีแม่ยายคอยเช็ดเหงื่อไม่ห่าง สายตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง แต่ทุกครั้งที่หันมองผาง แววตานั้นกลับแข็งกร้าว เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เห็นไหมล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะเอ็ง นวลจะป่วยเป็นแบบนี้หรือ ผางยืนกอดอกอยู่มุมห้อง หัวใจร้อนรุ่ม แม่ ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว ข้าไม่ได้ทำอะไรนวลเลย
ลุงขาวพูดขึ้นว่า เอ็งไม่ต้องแก้ตัวหรอกผาง ของต่ำที่เอ็งใช้ มันออกฤทธิ์แล้ว ดูเมียเอ็งสิ สู้ผอมแทบไม่เหลือแรง อีกไม่นานได้ตายแน่ คำพูดนั้นบาดลึกยิ่งกว่ามีดแทง ผางก้าวพรวดเข้าไปเผชิญหน้ากับลุงขาว ดวงตาลุกวาบ เอ็งระวังคำพูดหน่อยนะลุงขาว อย่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้ ลุงขาวพูดขึ้นว่า ใครจะไม่รู้เล่า คนทั้งหมู่บ้านลือกันหมดแล้ว ว่าเอ็งใช้เสน่ห์ผูกนวลไว้ นางนวลถึงยอมอยู่กับพรานขี้เหล้าอย่างเอ็ง แม่ยายที่นั่งฟังอยู่ โกรธจนตบเข่าฉาดใหญ่ กูไม่ยอมให้ลูกกูต้องอยู่อย่างนี้อีกแล้วโว้ย ถ้าเอ็งรักนวลจริง ก็ต้องยอมให้กูพาไปหาหมอแก้ของ เสียงด่าก้องไปทั้งบ้าน ทำให้นวลที่นอนอยู่ต้องฝืนลืมตาขึ้นมา นวลพูดว่า แม่ พี่ผางเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกนะจ๊ะ ข้าเชื่อพี่ผาง แต่คำพูดนั้นกลับถูกแม่ยายสะบัดมือทิ้งอย่างแรง น้ำตาของนวลไหลอาบแก้มทันที ผางเห็นดังนั้น หัวใจแทบแตกสลาย เขาก้าวเข้าไปประคองเมียรัก พลางจ้องหน้าแม่ยายแน่นนิ่ง แม่ ไม่ว่าแม่จะคิดยังไง ข้าจะไม่ทิ้งนวลเด็ดขาด ข้าจะหาทางช่วยนวลให้ได้ แม้ไม่มีใครเชื่อในตัวข้าก็ตามที เสียงนั้นหนักแน่น แต่สั่นเครือด้วยความเจ็บปวด ภาพที่เห็นคือครอบครัวที่กำลังแตกแยกเป็นเสี่ยงๆ ความรักของนวลกับผางถูกกีดกันด้วยความไม่ไว้วางใจ และทุกคำซ้ำเติมจากลุงขาวที่คอยยุแย่กำลังกลายเป็นกำแพงที่สูงขึ้นทุกวัน กำแพงที่มีแต่ผางเท่านั้นที่ตั้งใจจะพังมันลงให้ได้
เสียงนกกาโวกแวกโวยวายอยู่เหนือยอดไม้ในยามสาย แต่บรรยากาศในบ้านผางกลับอึมครึมและกดดันยิ่งกว่าเมื่อคืน นวลยังละเมอไม่หยุด ข้าจะพาไปหาหมอผีบ้านข้างๆเดี๋ยวนี้ หมอนี่ดังนัก ว่าขับของได้แรง เอ็งต้องยอมแล้วหรอผาง ไม่งั้น นวลได้ตายแน่ คำพูดนั้นแทงลึกจนผางแทบกลืนไม่ลง แต่เมื่อเห็นเมียรักที่นอนซูบผอมแทบหมดเรี่ยวแรง เขาทำได้เพียงขบกรามแน่น และยอมเดินตามไปอย่างไม่เต็มใจ ขบวนเล็กๆเคลื่อนไปถึงเรือนเก่า ในหมู่บ้านร้างกึ่งกลางทุ่ง หมอผีที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอคำปัน ยืนรออยู่หน้าบ้าน ร่างผอมสูง ตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนนาน ผมยาวกระเซิงพันกันยุ่ง ห่อหุ้มด้วยผ้าเก่าๆสีดำ เต็มไปด้วยรอยขาดวิ่น ของแรงจริงๆ เสน่ห์เข้าลึกถึงวิญญาณ ถ้าช้าไปอีกไม่กี่วัน รับรองตายทั้งเป็น แม่ยายแทบทรุดลงกับพื้น พนมมือร้องขอความช่วยเหลือทันที ใช่แล้วหมอ เอ็งช่วยด้วยเถอะ ผางยืนนิ่งอยู่ด้านหลัง สายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของหมอคำปัน ด้วยความละแวง เขารู้สึกได้ทันทีว่า บุรุษตรงหน้านี้ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ทั้งคำพูดโอ้อวดเกินจริง การแต่งกายที่เหมือนแกล้งทำให้ลึกลับ และกลิ่นสุราอ่อนๆ ที่โชยออกมาจากลมหายใจของหมอผี คืนนี้ต้องทำพิธี ต้องใช้เลือดไก่ดำหนึ่งตัว เหล้าขาวหนึ่งไห และเสื้อผ้าที่นางนวลใส่เมื่อคืน ทั้งหมดต้องเผาไฟพร้อมคาถา ถึงจะถอนของได้ แม่ยายรีบไปยักหน้าอย่างไม่ลังเล หันไปสั่งผางกับลุงขาวทันที ผางกัดกรามกรอด แต่เมื่อเห็นนวลที่นอนซูบผอม กุมอกผายใจแผ่วแวว เขาก็ไม่อาจปฏิเสธได้ หมอนนี่ต้องมีพิรุธแน่ แต่เพื่อเอง นวลข้าจะทน เขาหันไปแบกตะกร้า เตรียมหาไก่ดำกับเหล้า ทั้งที่ในใจเดือดพล่านไม่ต่างกับไฟลน
ค่ำคืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านมืดเงียบ แสงตะเกียงริบรีเพียงไม่กี่ดวง ส่องวูบวาบท่ามกลางสายลมที่พัดเอาความเย็นเยียบมากัดกระดูก กลางลานบ้านของผาง หมอคำปันตั้งพิธีกรรมตามที่เขาสั่งไว้ กองฟืนถูกก่อขึ้น ไก่ดำถูกมัดปีก ส่งเสียงร้องโหยหวน ร่างของนวลถูกให้นั่งอยู่กลางวงพิธี มือกำด้ายสายสิญจน์ที่โยงไปยังเสาไม้แขวนยันเก่าๆ แม่ยายนั่งพนมมือน้ำตาคลอไม่หยุด ลุงขาวยืนกอดอกยิ้มมุมปากอย่างมั่นใจ ส่วนผางนั่งห่างออกไป สายตาเพ่งจับทุกสิ่งอย่างระแวดระวัง เสียงหมอคำปันเริ่มสวดคาถาแปลกๆ เสียงแหบพร่าปนเล่า ไม่ใช่ท่วงน้ำนองที่ผางเคยได้ยิน นะมะพะทะ เอหิ พุทธังสรณัง อือ อือ คำแปลกๆพ่นออกมาพร้อมกับมีดสนิมที่ถูกปาดลงคอไก่ดำ เลือดสีแดงคล้ำไหลนองลงบาตรทันที ควันไฟที่ลอยขึ้นกลับเป็นกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพ ผางสะดุ้งเฮือก ไฟตะเกียงริบรีเหมือนจะดับ พื้นดินใต้ลานบ้านเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ โอ้ย โอ้ย เสียงกรางโหยหวนดังมาจากใต้ถุนบ้าน ตามด้วยเสียงตะปูไม้ลั่น บรรยากาศหนักอึ้ง นวลสะดุ้งเฮือก ดวงตาเบิกโพลง เงาดำหนาทึบแผ่กระจายออกมาจากเสาไม้แขวนยัน มันบิดเบี้ยวเคลื่อนไหวอิสระได้ ไม่ใช่พิธีแก้เสน่ห์แล้วโว้ย นี่มันเรียกผีเฮือนขึ้นมาแล้วโว้ย แม่ยายกรีดร้องสุดเสียง นวลดิ้นรนอยู่กลางวง ขณะที่เงาดำคืบคลานออกมา พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า ลานบ้านที่เงียบสงัด กลับกลายเป็นสนามต้องสาป เงาดำหนาทึบไหลเลื้อยไปตามพื้น เหมือนน้ำหมึกคืบคลานเข้าใกล้ผู้คน เสียงครางโหยหวนดังจากทุกทิศ ราวกับบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาต แม่ยายครีดร้อมลั่น พลางกอดอกตัวสั่น ลุงขาววิ่งไปซ่อนหลังเสาไม้ ปล่อยให้หมอคำปันยืนหน้าซีด เขาพยายามสวดคาถาต่อ แต่เสียงสะอึกสะอื้นออกมาแทนคำภาวนา ร่างของนวลดิ้นรนกลางวง ตาเบิกโพลงเหมือนถูกเงามืดกดทับ ผางที่นั่งกอดเข่ามองอยู่ ไม่อาจทนต่อไปได้ เขากระโจนเข้าไปกลางลาน ปืนเก่าพาดบ่า มือคว้าผ้ายันเก่าๆที่พกติดตัวมาตลอด โดยไม่รู้ว่าใช้ถูกหรือไม่ เขาตะโกนลั่น มึงอยากเอาชีวิตเมียข้าก็ต้องข้ามศพผางก่อนเว้ย เสียงนั้นสะท้อนก้อง จนเงาดำชะงักไปชั่วขณะ ผางรีบยกยันขึ้นตะโกนคาถาที่จำได้อย่างเลอะเลือน นะชาลีติปะสังมินะมะพะทะ เออ ช่างหัวมันเถอะ เสียงตะโกนปนมั่วทำให้แม่ยายหันละมองด้วยความงง ลุงขาวถึงกับอ้าปากค้าง ส่วนหมอคำปันหยุดสวดลงทันที เงาดำเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับกำลังประเมินเหยื่อ ผางกัดฟันแน่น ตวัดปืนขึ้น ยิงนัดหนึ่ง เสียงสะท้อนก้อง กระสุนเจาะทะลุเงาแต่ไร้ผล เงาดำกลับแผดเสียงหัวเราะต่ำแหลมก้องกังวาน เสี้ยววินาทีนั้น ผางถอยหลังสองก้าวแล้วยกยันขึ้นสุดแรงเกิด เขาตะโกนใส่เงาดำข้าอาจไม่ใช่ขุนดง ไม่ใช่อาจารย์คง แต่กูก็ผาง ลูกเขยที่ไม่ยอมให้ใครเหยียบหัวเว้ย เสียงตะโกนเต็มไปด้วยความสิ้นหวังปนดื้อรั้น แต่ก็ทำให้เงาดำชะงักอีกครั้ง ลานบ้านเงียบงันไปชั่วขณะ ก่อนที่เงาดำจะส่งเสียงคำรามต่ำๆ พร้อมถอยกรูดกลับไปติดกับเสาไม้ที่ขึงยันเก่าอยู่ เปลวไฟในกองฟืนลุกฮือราวกับมีลมโหม เงานั้นดิ้นพล่านจนควันดำกระจายไปทุกทิศ ผางยังคงยืนกัดฟัน ถือยันแน่น ไม่ยอมลดมือแม้แขนจะสั่นระริก เลือดนักสู้ที่ไม่ยอมถอยทำให้เขายืนนิ่งต้านแรงผีเฮือนได้ แม้ในหัวใจลึกๆจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวก็ตาม เงาดำดิ้นพล่าน ส่งเสียงโหยหวน ราวกับจะฉีกกระชากทุกสิ่งตรงหน้าให้แหลกคามือ มันคืบคลานออกจากเสาไม้ ไล่ตามพรานผางที่ยังยกยันค้างไว้ แต่กำลังหมดแรง เหงื่อไหลท่วมตัว ยันแทบหลุดมือ เขาสะบดลั่น โถ่เว้ยคาถากูก็มั่ว ยันก็ไม่รู้ใช้ถูกไหม แบบนี้ตายแน่นะไอ้ผางเอ้ย ขณะที่เงากำลังจะพุ่งเข้ามา เสียงขันของไก่ดำที่ถูกมัดทิ้งไว้ ดังขึ้นลั่น ราวกับสวรรค์ส่งสัญญาณช่วย ผางชะงักแล้วหันมองก่อนหัวเราะหยัน เออว่ะมึงกลัวไก่นี่ว่ะ เขารีบถีบกรงไก่ดำให้ล้มลง ไก่ที่ขนเปื้อนเลือดดิ้นพล่าส่งเสียงขันก้องสะท้อน เงาดำชะงักอีกครั้ง เสียงครางต่ำสะท้านก้อง แล้วถอยกรูด ผางสบโอกาส รีบวิ่งไปคว้าขันน้ำมนต์ที่หมอผีวางไว้ เขาใช้มือคว้า โยนใส่เงานั้นเต็มแรง น้ำกระเซ็นกระจายทั่วพื้น ถึงไม่ใช่น้ำมนต์ขลังอย่างแท้จริง แต่กลับทำให้เงาดำแตกซ่านเป็นกลุ่มควันกระจัดกระจายทันที <laughs> มึงเห็นไหม ผางไม่ต้องมีวิชาอะไรก็ยังเอาอยู่เว้ย แค่ไก่กับน้ำสกปรกก็พอ เสียงหัวเราะทั้งที่ใบหน้ายังซีดเผือด แม่ยายที่กอดอกสั่นเงียบไปชั่วขณะ ลุงขาวโผล่หัวออกมาจากเสาไม้ตาเหลือก ส่วนหมอคำปันกลับถอยกรูดไปนั่งคอตก ปากพึมพำขอโทษซ้ำๆ เงาดำสลายไป เหลือเพียงกลิ่นสาบบ้านเก่าอบอวนเต็นลาน ผางทิ้งตัวนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง มือทั้งสองสั่นไม่หยุด แต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มขมขื่น โชคช่วยอีกแล้วกู แต่แม่งรอดก็ดีแล้ววะ คืนนั้น ลานบ้านที่เคยสว่างด้วยกองไฟ กลับเหลือเพียงเถ้าถ่านและความเงียบงัน ทุกสายตายังคงจับจ้องพรานผางที่นั่งหอบหายใจอยู่กลางวง เขาไม่รู้เลยว่า พรุ่งนี้เช้าจะต้องเผชิญกับคำครหาเช่นไรอีกครั้ง
รุ่งเช้า ลมเย็นพัดผ่านหมู่บ้าน เสียงไก่ขัน ปลุกผู้คนให้ตื่นขึ้นจากความมืดเมื่อคืน แต่ในบ้านของผาง กลับไม่เหลือบรรยากาศสงบสุขแม้แต่น้อย ลานบ้านยังเต็มไปด้วยกองขี้เถ้าจากพิธีผิดพลาด และร่องรอยเลือดไก่ดำที่แห้งกรังติดผืน นวลนั่งพิงเสาเรือน สีหน้าซูบซีดยิ่งกว่าเดิม แต่ดวงตายังทอดมองผางด้วยความรักและห่วงใย แม้ร่างกายอ่อนแรงแทบลุกไม่ขึ้น ผางยืนอยู่กลางลาน เสื้อผ้าขาดวินเต็มไปด้วยคราบเลือดและฝุ่น เหนื่อยล้าจนแทบทรุด แต่เขายังยืดอกกำปืนไว้แน่น เขามองแม่ยายและลุงขาวที่ยืนอยู่ไม่ไกล ความเงียบก็ทับอยู่เพียงชั่วอึดใจ เห็นไหมล่ะ ถ้าเอ็งไม่ทำของใส่นวลจะเกิดเรื่องพิลึกพิลั่นพวกนี้ได้ยังไงกัน พิธีเมื่อคืนมันเละ เพราะของต่ำที่เอ็งทำไว้ต่างหาก เสียงแม่ยายดังลั่นน้ำตาคลอ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางอกผาง แม่ ข้าไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ข้ามีแต่ใจรักนวลเท่านั้นเอง แต่คำพูดนั้นไม่ต่างจากลมที่พัดผ่าน ใช่แล้วไอ้แม่ นี่มันหลักฐานชัดเจน มันสร้างเรื่องเมื่อคืนเพื่อเอาหน้า อยากให้คนคิดว่ามันเก่ง กล้า แต่จริงๆแล้วมันคือคนทำเสน่ห์จนของย้อนเข้าบ้านเองต่างหาก ลุงขาวรีบเสริมทันควัน แม่ยายกอดอก หันหน้าหนี ไม่แม้แต่จะมองเขาอีกต่อไป ผางกำมือแน่นจนเส้นเลือดปูด เขาหันไปมองนวลที่ยังพยายามฝืนยิ้มทั้งน้ำตา แต่ไร้เรี่ยวแรงพอที่จะออกเสียงได้ ผางสูดลมหายใจลึก หันกลับไปมองบ้านและคนทั้งสองที่ยืนกล่าวหา จะโทษข้าอย่างไรก็เชิญเถอะ แต่จำไว้นะ ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้นวลตายเพราะความโง่เขลาของใครทั้งนั้น ถึงพวกเอ็งไม่เชื่อ ข้าก็จะหาทางปกป้องเมียข้าให้ได้ เสียงนั้นทำให้ลานบ้านเงียบงันลงชั่วครู่ แม่ยายจ้องเขาตาแข็ง แต่ไม่ได้ตอบ ลุงขาวหัวเราะหยันเบาๆ แล้วหันหลังกลับเข้าบ้าน เหลือเพียงผางที่ยืนโดดเดี่ยวกลางเงาหมอกเช้าสเลาเขาก้มลงมองมือที่สั่นจากความเหนื่อยล้าและบาดแผล ไม่เป็นไรหรอกผาง มึงมันอาจไม่มีใครเชื่อ แต่มึงยังมีหัวใจ มีเมียที่รออยู่ ข้าจะสู้ต่อไปจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่ากูไม่ใช่ลูกเขยไร้ค่า แสงแดดแรกของวันส่องลอดหมอก กระทบร่างผาง แทนที่จะให้ความอบอุ่น กลับยิ่งเน้นเงาที่ทอดยาวบนพื้น เหมือนเตือนว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความมืดมนยิ่งกว่าเดิมอีกมากมาย